สิ่งที่ไปยื่นในวันนี้เนี่ยมีคนเห็นด้วยมากมายมหาศาลและเขายอมที่จะแก้ไขกฎหมายให้คิดว่าในท้ายที่สุดแล้วใครจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างครับ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ประโยชน์จริงๆนะครับหลายภาคส่วนเลยหนึ่ง Content Creator เอง เขาก็รู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้ว
อืม
เขาเป็นเจ้าของผลงานเขาได้แล้ว
ครับ
ผลงานของเขาก็เป็นลิขสิทธิ์เขารู้สึกเคลมได้เหมือนคุณ
อืม
อืม
เขียนเพลงมาสักเพลงนึงอ่ะเหมือนผม
อืม
ใช่
พากย์คลิปพี่ออฟทำคลิปเหมือนทำคอนเทนต์เหมือน Standard ทำคอนเทนต์เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของมันได้ไม่เหมือนวันนี้ที่
ครับ
ทำคอนเทนต์อยู่ในเว็บไซต์หนึ่งที่คุณจะต้องจ่ายเงินไปดูมันไม่ใช่เด็กเข้าไปง่ายๆนะถ้า หากว่า เราใช้ความรู้ไปดูนิดนึงว่าแบบ OnlyFans เนี่ยเด็ก18ต่ำกว่า18เนี่ยมันจะเข้าไปเล่นได้ยังไงมันยากมากสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดมาจากกลุ่มไลน์ที่ไปดูดคอนเทนต์จากที่เขาเสียเงิน
อืม
อืม
มาปล่อยฟรีมาปล่อยถูกๆมันก็เลย
ใช่
อืม
ออกมาน้องๆเหล่านี้ที่เขาเป็น content creator เขาถามเลยว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับเขาทำอะไรไม่ได้สุดท้ายกลายเป็นว่าเรื่องมันดังทุกคนได้ดูหมดไม่ได้ไปจ่ายเงินน้องนะแต่สุดท้ายแล้ว
อืม อืม
อืม
ต้องโดนจับเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับน้องผิดมาตราตรงนี้พวกนี้พวกนั้นแล้ว ถ้ามันมีกฎหมายตรงนี้รองรับเนี่ย มันจะเกิดในเรื่องของแบบเขามีการเคลมลิขสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับผม
อืม
อืม
สุดท้ายมันจะก่อเกิดเป็นธุรกิจครับมันจะก่อเกิด business ได้แล้ว
ครับ อืม
ตรงนี้มันเกิดไปอะไรครับมันจะเกิดความชัดเจนในเรื่องของภาครายได้เมื่อมีภาครายได้
อืม
ทางภาครัฐก็สามารถเก็บภาษีได้ครับ
อืมอืม
ผมเชื่อเรื่องนึงคือคนไทยเราถ้ามีอะไรเปิดกว้างให้เขาแล้วอะครับผมไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์กีฬาคอนเทนต์อะไรอย่างคอนเทนต์พวกนี้18บวกถ้าเราเปิดกว้างให้เขามีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับผมแล้วเราให้เกียรติกับคนทำคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
เป็นอีกธุรกิจหนึ่งอีกเศรษฐกิจ
อืมอืมอืม
ภาคพื้นหนึ่งอีกสตาร์ทอัพหนึ่งได้เลยนะครับบางคนอาจจะทำเป็น
อืม อืมอืม
ขายต่างประเทศไปต่างประเทศ worldwide บางคนอาจจะมีตลาดนอกบางคนอาจจะเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายของเขาอยู่ซึ่งถ้าเราเปิดกว้างตรงนี้มันอาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่
อืม
รัฐสามารถไปเก็บภาษีได้เป็นอีกหนึ่งภาษีที่เอามาพัฒนาประเทศนะครับผมรวมไปถึงเราจะได้เอาตรงนี้ไป
ครับ อืม ครับ
educate เด็กครับทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เป็นเรื่องหลบซ่อน
อืม
อืม
เมื่อก่อนนี้หนังโป๊เราไม่สามารถพูดกับลูกได้เราไม่สามารถพูดกับใครได้เลยในสังคมเป็นเรื่องที่ห้ามพูด
อืม
อุ้ย
อืมอืม
น่าเกลียดน่ากลัวถ้าเอามาพูดบนโต๊ะแต่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรามา educate กัน หนู 10ก่อนนะลูกถ้าหนูจะวอนจะเป็นหนูต้อง18ก่อนนะเพื่ออะไรเพื่อหนูจะได้มี
ครับ อืม
วุฒิภาวะความรู้สึกความนึกคิดให้มันเป็นผู้ใหญ่พอแล้วที่จะรู้ว่าโอเคถ้าหนูชอบทางนี้จริงๆก็ไปซะไม่ใช่ไปปิดกั้นเขาบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นสุดยอดซูเปอร์สตาร์ในทางไหนทางหนึ่งก็ได้ครับ
ครับครับครับอืม
ผมรู้สึก คนที่ได้ประโยชน์จากกฎหมายนี้แน่นอนนะครับ ภาครัฐนะครับผมเหล่า content creator แล้วสิ่งที่ต้องไปด้วยกันคืออะไรครับผมมองเลยคือภาคครอบครัวครับ เราจะโทษทุกอย่างไปที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้พ่อแม่เองก็ต้องปรับตัวไปตามโลกวัยด้วย
อืม อืม
ก็ต้องดูหน่อยว่าวันนี้สื่อมีอะไรบ้างนะครับเราจะสอนลูกเราจะเตือนเยาวชนอยู่ในลูกเราอย่างไรมันก็ต้องเป็นทุกภาคครับภาคเศรษฐกิจ
ครับ อืม อืมอืม
ภาครัฐทั้งภาคครอบครัวด้วยรวมไปถึงภาคเยาวชนเองก็ต้องมีทำความรู้เรื่องพวกนี้ครับผม
ครับไหนคุณเบลพูดมาแล้วเนี่ยผมขออนุญาตขยายความต่อเลยแล้วกันว่าเราพูดถึง content creator ในด้านของเซ็กส์ในเรื่องของหนังโป๊มาแล้วเนี่ยทีนี้มันมีอีกหนึ่งคำนะฮะที่หลายคนก็ยังสงสัยว่าโอเคถ้าสมมติเราผลักดันการแก้กฎหมายนี้ขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ คำว่า sex worker เนี่ยจะถูกพูดถึงกันอีกกว้างและอีกเยอะมากๆทีนี้มุมมองอย่างคุณลูกนัท sex worker คิดว่ามันนิยามถึงใครมันรวมใครบ้างครับถ้าสมมุติว่าการแก้กฎหมายมันเกิดขึ้น
ครับคือวันนี้เราก็รวมถึง sex worker ด้วยนะ sex worker เนี่ยไม่ได้จะเป็นว่าแปลว่าคุณ
อืม
ทำงานเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียว
ครับ
หนังโป๊เนี่ยก็คือ sex worker เชิงคอนเทนต์เพราะเราก็ขายเรื่องของเพศ
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นคอนเทนต์เป็นสื่อภาพยนตร์งานอาร์ตงานศิลปะนะครับ
อืม
ความคาดหวังของผมเนี่ยเกี่ยวกับการที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นเชิงโครงสร้างทางสังคมแบบนี้คือ อย่างแรกก่อนเลยผมดีใจมากที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เสนอเรื่องของ sex worker นะครับในเรื่องของการค้าบริการทางเพศที่จะต้องถูกกฎหมายในอนาคตแล้วก็เสรียิ่งขึ้นเนี่ยประเด็นคืออย่างนี้
ครับ
เราได้คุยกันจริงๆเราได้ไลฟ์กันกับพี่เบลขอบสนามแล้วก็กับพี่ชายต้องหญิงเพี้ยนกันในหลายครั้งเราพูดถึงประเด็นเรื่องความเข้าใจหรือการเปิดกว้างทั้งรสนิยมก็ดีหรือว่า
อืมอืม
เรื่องของความเข้าใจในบริบทของเรื่องทางเพศเนี่ย ในสังคมไทยทุกวันเนี่ยว่าเราคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดไหนถ้าสังเกตนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าการเมืองเนี่ยห้ามมาพูดกันบนโต๊ะอาหารเพราะเดี๋ยวทะเลาะกัน
อา
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกวันนี้การเมืองอยู่บนทุกโต๊ะอาหารเลยล่ะ
ครับ
<laughs> คุยกันในทุกที่นะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บต่อไปเราก็เลยตั้งคำถามว่า เราเจอกันใน Clubhouse ช่วงนั้นใน Clubhouse ดังมากเพราะว่ามันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์เต็ม
อืม ครับ
steam เลย
อืม
ใน Clubhouse ถ้าใครเล่นบ่อยๆจะรู้ว่าใน Clubhouse เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปจบอยู่2เรื่องคือเรื่องของการเมืองกับเรื่อง18บวกนะฮะ
ครับ อืม
มันแสดงออกชัดเจนว่าคนเราเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วเพราะนั้นถ้าเรากล้าพูดเรื่องการเมืองทำไมเราจะไม่กล้าพูดเรื่องเพศใช่ไหมฮะแต่ว่า
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศอยู่เยอะมากๆในสังคม
ครับ
เท้าความยาวหน่อยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศศึกษาในหลักสูตรสุขศึกษาเองก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ละเอียดและมันไม่ควบคุมและมัน ก็ต้องขอโทษว่ามันเป็นข้อมูลผิดๆอยู่เยอะมากหรืออาจจะแทบจะเกือบจะทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม ครับ
เรามองว่าแล้วอะไรล่ะที่จะสามารถeducate สังคมได้เร็วและดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดและสังคมจะ เปิดกว้างและยอมรับมันที่สุดก็คือ soft power คือภาพยนตร์คือสื่อบันเทิงนี่แหละสื่อบันเทิงก็คือ
อืม ครับ อืม
soft power ที่ educate สังคมได้ดีที่สุดใช่ไหมฮะทุกวันนี้เรา ได้รับ influence มาจาก Netflix มาจากละครมาจากซีรีส์ต่างๆนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าหนังผู้ใหญ่หรือหนังโป๊มันสร้างอิทธิพลแบบนั้นได้
อืม
มันแปลว่าเราจะสามารถเปิดกว้างและเปิดใจ เกี่ยวกับรสนิยมทางเพศเกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่องเพศให้มันเป็นเรื่องปกติที่เอามาพูดกันบนโต๊ะอาหารแล้วไม่มีใครพุ่ง
ครับ อืม
<laughs> นึกออกว่า
อืม
ไปถึงวันนั้นปุ๊บ ใครที่อยากจะแบบประกอบอาชีพเป็นผู้ค้าบริการทางเพศ สมมุติว่า
ครับ
ผมจะค้า ปัจจุบันสมมุติว่าคุณทำให้ถูกกฎหมายวันนี้เลยนะครับแล้วผมจะไปนั่งอยู่ในอาบอบนวด
อืมๆ
แล้วผมจะมาพูดแล้วเรามีงานเลี้ยงรุ่นในโรงเรียนผมบอกอ๋อวันผมทำงานอยู่ร้านนี้ที่รัชดาทุกคนก็จะมองด้วยแบบ
ครับ ครับ
ความรู้สึกเหยียดหยามอ่ะ
อืม
อาๆๆ
มัน มองว่าเป็นแบบทำไมโอ้โหมันเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จังเลยหรือเราจะติดคำว่าแบบโอ้โหเป็นลูกผู้หญิงทำไมทำตัวแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อา
แต่ความเป็นจริงคือมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะสมที่ใครจะไปด้อยค่าใครกันแบบนั้นเพราะพูดตรงๆนะครับถ้าสังคมนี้เนี่ยไม่มีผู้ค้าบริการทางเพศเนี่ยผมว่าเราสามคนก็คงจะเซ็งๆหน่อย
<laughs>
โอ้ยวัน
พูดรวมหัวไปแล้วด้วยนะครับ
คือ
<laughs>
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือทำไมอะอะไรที่เป็นเรื่องสวยงามอะไรที่เป็นเรื่องดีๆและยอมรับกันได้แล้วทุกคน
ครับ
โหยหาทุกคนต้องใช้ทุกคนอยากจะใช้บริการ
อืม
แต่ในสังคมที่พอในสังคมพอเป็นสาธารณะเมื่อไหร่ เขาถูกด้อยค่าความเป็นมนุษย์ทันทีอันนี้ในสังคมประชาธิปไตยเป็นอะไรที่ผมยอมรับไม่ได้
อืมๆๆ
สิ่งที่ผมคาดหวังว่าจะทำให้เปลี่ยนความรู้สึกเชิงสังคมตรงนี้ได้คือการเปิดกว้างให้มีการพูดคุยกัน
ครับ อืมๆ
โดยสร้างอิทธิพลจากซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งก็คือสื่อภาพยนตร์
ครับ
สื่อบันเทิง
อืม
สื่อศิลปะซึ่งก็คือหนังโป๊ ภาพโป๊แมกกาซีนโป๊อย่างเงี้ยนะครับแมกกาซีนออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เรื่องเพศก็จะได้และเรื่องของรสนิยมทางเพศด้วยนะไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายก็ดีอะไรก็ดีนะครับ
อืมๆครับ
มัน คือทุกวันเนี้ยเวลาเราเห็นใครด้อยค่ารสนิยมทางเพศของใครหรือเอามาล้อเลียนกันเอามาบูลลี่กันเนี่ยมันน่าเสียใจและมันน่าเสียดายที่ทำไมเราใจสังคมเราใจแคบเราต้องการที่แล้วยิ่งมากไปกว่านั้นเรื่องของการล่วงละเมิดเรื่องการไม่เข้าใจเรื่องคำว่ายินยอมหรือ
อืม ครับ อืม
consent เองอ่ะ การที่สังคมชายเป็นใหญ่ใช้อำนาจของตัวเองด้วยตำแหน่งก็ดีหรือชื่อเสียงก็ดีไปล่วงละเมิด คนอื่นๆเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะโทษไปที่ความเข้าใจน้อยของเรื่องเพศ
อืม
แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงอยากจะให้มันเกิดอิทธิพลทางสื่อทางซอฟต์พาวเวอร์ทางศิลปะในเรื่องของเพศมากขึ้นเราจึงคิดว่างั้นเรา
อืม ครับ
kick start เราเริ่มจากหนังโป๊ถูกกฎหมาย
อืม
แล้วในวันที่พรรคเพื่อไทย ขอหวังให้ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเป็นแลนสไลด์จริงๆนะครับสาธุนะฮะ เสนอให้ การค้าบริการทางเพศถูกกฎหมายได้อีกวันนั้นเนี่ย
ครับ
การเปิดใจยอมรับของสังคมก็จะพร้อมที่จะไม่ด้อยค่า sex worker
อืมๆๆๆ
เชิง physical จริงๆจะไม่มองว่าโสเภณีเป็นอะไรที่ไปเชื่อมโยงกับคำว่าลามกอนาจารเพราะโสเภณีไม่ใช่อะไรที่ลามกอนาจารลามกอนาจารที่แปลว่าต่ำช้าต่ำทรามมันไม่ใช่มันไม่จริง
ครับ อืม
คือ ผมจะปฏิเสธและเถียงกับทุกคนที่บอกว่าโสเภณีเป็นอะไรที่ต่ำช้าต่ำทรามเพราะนั้นอย่าใช้คำว่าลามกอนาจารแต่จะทำยังไงให้สังคมเข้าใจต้องทำให้หนังโป๊ ไม่เป็นลามกอนาจารเช่นกันก่อน
อืมๆๆ ครับ